กลับเข้าสู่ Motoring on Air นะคะในช่วงของ Motoring Update นะคะในช่วงนี้ค่ะมาอัปเดตข่าวสารนะคะที่น่าสนใจนำมาฝากกัน เริ่มจากการเปิดตัวของ Corolla Altis เลยดีกว่าค่ายใหญ่ค่ายใหญ่
ค่ายใหญ่ค่ายใหญ่ ถือเป็นโมเดลแรกของปีที่เปิดตัวอย่างเป็นทางการ
ค่ะ
แล้วก็เป็นโมเดลใหญ่ซะด้วยนะครับของค่ายใหญ่
ใช่แล้ว
Toyota Corolla นะครับระยะ generation หลังๆนี่ก็มี sub name ว่า Altis ต่อท้าย แล้วก็ไม่ได้ถูกถอดออกไปนะครับ
แต่ว่า
ก็ใช้ Altis มาเรื่อย
รุ่นแรกๆเขาก็จะเป็น Corolla ธรรมดานะคะนี่เขาก็จะมี
ใช่ใช่ใช่นี่ก็ไล่ให้ดู
หลากหลาย generation มาให้ดูตั้งแต่แบบ Corolla ยุคแรกสุด
ครับ
ว่าเป็นยังไงเขาก็ยังหามาได้นะคุณ
เขามีตัวเลขน่าสนใจนะคุณตุลเขาบอกว่าตั้งแต่ gen แรกเนี่ยนะครับที่เริ่มทำตลาดในบ้านเราเนี่ยนะโมเดลโฉมแรกเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
2509 นะครับถึงวันเนี้ย
ค่ะ
generation ที่ 10 เนี่ย
10
นะที่ไม่ใช่โฉมด้านหลังนี่นะฮะโฉมก่อนหน้าในที่ใช้ที่เห็นกันอยู่ทุกวันเนี้ย
ที่ปัจจุบันเนี่ยที่เห็นกันอยู่เนี่ยก็คือ 10
มียอดขายสะสมนะครับ
ค่ะ
48 ปีเนี่ยนะยอดขายสะสมรวมทุก generation เนี่ย 670,000 คัน
ค่ะ
แหม จริงๆมันก็ต้องมีพังมีอะไรไปบ้างนะไม่ใช่ว่า 670,000 นี่
ใช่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  ยังใช้ได้อยู่ตลอดก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะเขาบอกว่ายังได้รับความนิยมจากลูกค้าทั่วโลกด้วยยอดขายสูงสุด
ยังเต็มถนนนี่ไม่ใช่นะ
40 ล้านคันคือถ้าทั่วโลกอ่ะ 40 ล้านนะคะก็ ตอนนี้ตัวนี้นี่ Corolla Altis เป็น Generation ที่ 11 แล้วนะคะสำหรับคันนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดก็ เขาบอกว่าพยายามเน้นดีไซน์ให้ดูสปอร์ตสวยสะดุดตานะคะ ซึ่งเจ้า Corolla Altis ใหม่เนี่ยมีแรงบันดาลใจในการพัฒนาตามแบบแนวคิด วากุโดกิไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่า <laughs> เป็นการสร้างความพึงพอใจเหนือความคาดหมายของลูกค้าคือเป็นภาษาญี่ปุ่นน่ะของเขาเนี่ยหมายถึงจังหวะการเต้นของหัวใจเมื่อเกิดความรู้สึกตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยคือเขาพยายามหาแบบกิมมิคคอนเซปต์
มันก็โม้ไปเรื่อยครับค่ายรถ ค่ายรถก็ คอนเซปต์พูดอะไรไปเรื่อยแหละครับ
อะไรอย่างเงี้ยให้มันตรงไง เราก็ ไหนๆเขาก็เสนอมาแล้วเราก็บอกซะหน่อยว่าประมาณนั้นนะคะ โชว์รูมโตโยต้าจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการทั่วประเทศนะคะ 18-19 มกราคมนี้
นี่แหละ เสาร์อาทิตย์นี่แหละ นะไปดูที่โชว์รูมเห็นละ
นะคะ มีเป้าหมายการขายอยู่ที่ 4,000 คันต่อเดือน
ครับ
ไม่ธรรมดานะ
ประเด็นน่าสนใจคือ Altis โฉมนี้นะครับ generation ที่
ค่ะ
11 เนี่ยไม่มีรุ่นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรแล้ว นะครับ
อ้าวเหรอ
ครับก็จะมีแต่เครื่องยนต์ 1.6 นะครับ 1.6 ลิตร
ค่ะ
แล้วก็ 1.6 CNG เปิดตัวพร้อมกันเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เครื่องยนต์ 1.8 ครับที่สำคัญคือทุกบล็อกที่ผมกล่าวมาเนี่ย
ค่ะ
เป็น เครื่อง 4 สูบแล้วก็วาล์วเนี่ย Dual VVTi ก็คือวาล์ว ID ไอเสียแปรผัน
ค่ะ
ทุกบล็อกนะครับ
อ๋อ
ทั้ง 1.6 แล้วก็ 1.8 ส่วน
เออ
รุ่นที่เป็นเกียร์อัตโนมัติเนี่ยก็เป็นเกียร์ CVT แล้วนะครับ CVTI ส่วนเกียร์ธรรมดาก็มีอยู่ครับก็เป็นรุ่น
อืม
1.6J 1.6 CNG นะครับก็ยังเป็นเกียร์ธรรมดาอยู่
ค่ะ ค่ะ
ราคาเริ่มต้นเนี่ยสำหรับ 1.6J เนี่ย 769,000 บาท
ค่ะ
ครับส่วนตัว CNG นะตัว CNG ตัวเริ่มเนี่ย 1.6J CNG เนี่ยเริ่ม
อืม
819,000 บาท
อื
ส่วนตัวท็อปเนี่ยนะฮะ
ม ค่ะ
ของเครื่องยนต์ 1.8 นะครับมี Navigator ด้วยนี่มีราคาขึ้นมาดูได้เลย
บนสุด 1,069,000 บาท
ครับเฉลี่ยนะครับเท่าที่ผมประเมินเนี่ยก็ปรับขึ้นประมาณ
อืม
10,000 20,000 บาทแล้วแต่รุ่น
อ่า
นะครับแล้วก็เนี่ยอย่างที่ย้ำนะครับไม่มี
รองลงมาก็ 979,000 นะคะถ้าเกิดว่าไม่มี
ครับ
Navigator นะ
ดูราคาแล้วน่าตกใจจังเลยอ่ะ
ยังไงอะตกใจยังไงอะ
<laughs> มันมีเลข8หมดเลยอ่ะคุณ
เออ
นะ
89 83 82ทำไมคุณจะใบ้หวยเหรอ
ไม่ครับมันแพงขนาดนี้แล้วเหรอ
มัน
สำหรับ
สำหรับ Altis ใช่ไหมสำหรับโคโรล่า
โคโรล่า นะครับ
ก็นั่นน่ะสิมันแพงมาตั้งนานแล้วนะคุณโคโรล่าน่ะ
อ่ะก็รูปลักษณ์
เออ
สดใหม่
อืม
นะครับโฉบเฉี่ยวทีเดียวตัวถังก็ยังใหญ่โตนะครับ
อืม จ้ะ
ก็ถ้าใครไม่ได้ซื้อเนี่ยยังไงก็ต้องได้นั่งแหละครับ ชีวิตนี้
ใช่ไหมเพราะว่ามันจะมีญาติที่ซื้ออย่างเงี้ยเหรอคุณแท็กซี่ไงแรงอ่ะยังไงก็ต้องได้นั่งชีวิตนี้
<laughs> ก็แท็กซี่ครับ ใช่
อ่ะ ห้องโดยสารเขามีให้เลือกด้วยนะ3สีนะเออเขาดีว่าเขาพัฒนานะเดี๋ยวนี้เขามีให้เลือกข้างในห้องโดยสารมี3สีมีสีดำสีเบจและสีเทา เออ เลิศ นะส่วนตอนนี้โฉมนี้นะมีให้เลือก6สีรวมอีก2สีใหม่ด้วยคือมีสีน้ำตาล dark brown นะคะมีสีเทาสีขาวสีขาวมุกนะคะสีเงินแล้วก็สีดำค่ะ
ก็เดี๋ยวเร็วๆนี้นะครับคงจะได้ไปทดสอบแล้วเดี๋ยวมาเล่าสู่กันฟังอีกทีเรื่อง
อ่ะ ก็จะมาเล่าให้ฟังว่าเป็นยังไง
เทคโนโลยีต่างๆอะไรปรับปรุงไปใหม่บ้างนะครับ ก็ ต้องให้โอกาสเขา
ต้องให้โอกาส
หน่อย
อะไรของคุณเขาก็เป็นเจ้ารถตลาดอยู่แล้วนะ เออ อ่ะดูขอดูต่อไปว่าเป็นยังไง
มาที่เจ้า
อ่ะ
จริงๆถ้าอย่างโตโยต้าดีครับแต่โตโยต้าเมื่อสักครู่เนี่ยตัว
ค่ะ
Altis นี่ก็ถือว่าเป็นเจ้าตลาดเก่งคอมแพค
เจ้าตลาดนะ
ตัวโตโยต้าเองเนี่ยก็เป็นแชมป์ยอดขายตลาดรวมเนี่ย รวมทุก product นี่นะครับเป็นอันดับหนึ่งมาหลายติดต่อกันหลายปีแล้วนะครับเป็น 10 ปีแล้วนะครับแต่ค่าย
สูงสุด ใช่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 
Honda
อืม
นะครับค่ายเล็กๆที่มีแต่
ค่ะ
รถยนต์นั่ง
อืม
ทำตลาดอย่างเดียวเนี่ยนะครับ ปีนี้นะครับขออภัยไม่ใช่ปีนี้ปี
ค่ะ
2556 ที่ผ่านมา
ใช่
Honda ก็ภูมิใจเลยประกาศความสำเร็จนะครับ ขึ้นเป็นอันดับ 2 ในตลาดรวม
อืม
แซงหน้า Isuzu
อืม
นะครับปกติเนี่ย จะเป็น Toyota Isuzu
จะเป็น Toyota Isuzu
แล้วก็ค่อย Honda
แล้วคอยเป็น Honda ใช่
แต่ปีที่ผ่านมาเนี่ย 2556 เนี่ยนะครับ
ค่ะ ขึ้นมาแล้วเป็น Honda
Honda ก้าวขึ้นมาเป็นเบอร์
อืม
2 ของตลาด รถเมืองไทย นะครับ แล้วก็ในส่วนของรถยนต์นั่ง
อ่ะฮะ
Honda แซง Toyota นะครับด้านยอดขาย
ได้แล้ว อ๋อ
นะครับชนะ Toyota นะครับ
อืม
กลายเป็นว่าตอนนี้เป็นอะไรเจ้าพ่อรถยนต์นั่ง
เจ้าพ่อยนต์
เจ้าพ่อตลาดเก๋ง
เจ้าตลาดรถยนต์นั่งเก๋ง
ใช่จริงปีที่ผ่านมา เอื้ออำนวยหลายอย่างด้วยแหละครับ
ค่ะ
Toyota เขาค่อนข้างสะดุดเรื่องแผนการผลิต
อืม ค่ะ
นะครับไม่ว่าจะตั้งแต่ Vios Yaris นะครับจนถึง Altis เนี่ยก็เพิ่งลากมาเปิดตัวที่เห็น
อืม เมื่อผ่านมาเนี่ยแหละ
เมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมานะครับแต่ปีนี้เนี่ยน่าจะลุ้นกันสนุก
ค่ะ อืม
ทาง Toyota เองเขาก็บอกว่าเขาจะกลับมาทวง
ค่ะ เต็มที่ละ
ตลาดรถยนต์นั่งแล้ว
ค่ะ
แต่ Honda เขาปีนี้ก็จะมีทีเด็ด
City
อย่างคันที่เห็นในรูปนี่เตรียมเปิดตัววันที่
นะ
23 มกราคมนี้แล้วนะครับวันพฤหัสที่จะถึงเนี้ย
อืม ค่ะ
นะครับประเดิมรุ่น City ซึ่งก็ถือว่าเป็นรถยนต์นั่งยอดนิยม
ค่ะ
นะครับยิ่งไปปลายโมเดลเนี่ยแหมแคมเปญสนั่นลั่นทุ่งน่าใช้มาก
สนั่นลั่นทุ่ง
แล้วโฉมปัจจุบันเนี่ยนะโฉมปัจจุบันที่ใช้กันอยู่ผมว่าเป็นรถ
จริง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  จริง
subcompact เครื่องยนต์
ค่ะ
1.5 ที่
อ่า
ดีระดับต้นๆของตลาดเลย
แล้วแคมเปญนี้อัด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 มาก
ใช่ เนี่ยแล้วโฉมใหม่จะเป็นแบบนี้นะครับอันนี้น่าจะเป็นรูปที่เปิดตัวที่อินเดีย
มาแล้วอืม ค่ะ
นะครับอินเดียเปิดก่อนเรานะครับเรา 23 มกราคมนี้
อืมก็ดูสวยงามนะคะน่าใช้
นะครับ ครับ
เลยทีเดียวนะคะ
ก็เครื่องยนต์น่าจะบล็อกเดิมนะครับ 1.5 ลิตรแล้วก็เดี๋ยวสักพักก็คงต้องรอขออภัยตัว
อืม ค่ะ
1.5 ลิตรเนี่ยนะรองรับ
ค่ะ
E85 ด้วยนะครับแก๊สโซฮอล์
อ๋อเหรอ
E85
อืม
แล้วเดี๋ยวต่อไปก็คงพัฒนารุ่น CNG ออกมา
อืม
นะครับ
คือ Honda เขาค่อนข้างเน้นเรื่องการใช้น้ำมัน E85 ให้ได้นะ
ไม่ได้ภาษีด้วยคุณทุกคนอยากไปถึง E85 หมดเพราะว่าภาษีสรรพสามิตจะลดลงมาอีก
เออ อยาก ไปเออ Accord ด้วย Accord ก็ใช้ได้นี่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ Honda นี่ทำทุกรุ่นใช้ E85 ได้
E85 ให้ได้
ใช่
นะคะ
ครับ
รวมถึง City ด้วยโอ้โหยิ่งประหยัดนะ
ก็ ใช่ คือเดี๋ยว City นี่นะประเดิมก่อนถูกไหม
จ้ะ
แล้วก็ ถัดไปเนี่ยเร็วๆนี้ผมว่าเต็มที่กับมีนาเมษาอะไรเนี่ยก็น่าจะเป็นคิวของ
ค่ะ
Honda Jazz นะเขาพี่น้องกัน
อ๋อ อ่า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 
พัฒนาบนพื้นฐานแพลตฟอร์มเดียวกันก็เป็นซีดานกับเป็นตัวแฮชแบ็ก
เดียวกัน กับแฮชแบ็กอ่า
นะครับ City ประเดิมก่อน
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวก็ Jazz ก็ตามมาปีนี้ตลาดรถยนต์นั่งสนุกสนานทีเดียว
แจ๊สตามมา อืม
นะครับรถยนต์ใหม่เปิดตัว
คึกคัก ค่ะ
คึกคักตั้งแต่ต้นปี
ใช่
รวมถึง
ค่ะ
Mazda 3 ใหม่
อ่า
ที่เราจะยกไปพูดถึงช่วงสุดท้าย
ที่เดี๋ยวจะพูดกันในเบรกท้าย
ที่เพิ่งไปขับมา
ก็มาแข่งกันด้วยว่าเดี๋ยวออกมาแล้วจะเป็นยังไงจะไปสู้กับพวก
ใช่
Altis หรือว่า แอบกระโดดไปแข่งกับ City ได้ไหม City ก็เป็นรุ่นย่อมกว่า
ครับ
นะคะก็เดี๋ยวติดตามกันต่อไปว่าจะเป็นยังไงนะคะ City เปิดตัวมาโฉมใหม่ราคามันน่าจะขึ้นไหมคุณว่าจากการคาดการณ์
ก็ คงต้องถ้าปรับขึ้นก็ระดับหมื่นสองหมื่นอะไรอย่างนี้แหละครับ
ค่ะ หมื่นสองหมื่นอะไรประมาณนี้
แล้วเขาก็คงใส่ option อะไรเพิ่มเข้ามาให้มันดูคุ้มค่ากับเงิน
ค่ะ
นะครับก็เป็นตามสูตร
เป็น ตามสไตล์ของรถทุกแบรนด์นะคะทุกยี่ห้อแหละที่ทำแบบนี้
ได้ แต่จริงมันไม่เสมอไปนะคุณ
บางทีปรับลดลงก็มีนะ
บางทีปรับลดลงก็มีเท่าเดิมก็มี อะไรต้องรอดู
ก็ดูกันต่อไปนะคะว่า
ครับ
City ก็จะเล่นตลาดแบบไหนยังไงแต่ว่าพูดถึง Honda แล้วนอกเหนือจากที่คุณบอกว่าจะมาเป็นเจ้าตลาดของรถยนต์นั่ง
ครับ
แซง Toyota ในปีที่แล้วแล้วเนี่ยอันนี้คือเขาเป็นซุปเปอร์เจ้า
<laughs> คนอื่นไม่ต้องขายแล้วมอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์
อ่ะ
อ่ะไปดูกันนะคะ aphonda กับแผน3ปีนะคะเขาบอกว่าจะเปิดรถอีก12รุ่นสำหรับมอเตอร์ไซค์นะคะแต่ว่าตอนนี้ประเดิมไปก่อนสัก2รุ่นนะคะ นี่ ก็เปิดแผน ระยะกลาง3ปีฉบับใหม่ค่ะ ลุยเลย12รุ่นตั้งเป้าในปี 2014 นะคะ กวาดยอดรถจักรยานยนต์ 1.4 ล้านคันค่ะตลาดรวมนี่มี 1.85 นะ
อืม
แต่จะเอาแปะ 1.4 นะ เหลือสักกระจึ้งหนึ่ง
<laughs>
นะ
ไม่ต้องเหลือก็ได้นะ
ไม่ต้องเหลือก็ได้นะบางทีอ่ะ
<laughs>
ไตรมาสแรกจะบุกตลาดร้อนแรงด้วย All New PCX 150 และ New MSX 125 นะคะ
อืม คืออย่างนี้ไอปีที่แล้วเนี่ย นะครับ aphonda เขาขายรวม 1,493,000 คันเกือบล้านห้า
ค่ะ ค่ะ
จากตลาดรวม2ล้าน จากตลาดรวม2ล้านแต่ปีนี้เนี่ย
ค่ะ
กะขายทรงๆตัวเกือบเท่าเดิมนะครับก็จะขายคือตั้งเป้านะครับ
ค่ะ
1,400,000 คัน ส่วนตลาดรวมเนี่ยเขาคาดว่าจะลดลงจากปี 2556 ปี 2556 เนี่ยตะกี้ที่เรียนไป2ล้านปีนี้เขาคาดว่ามันจะอยู่แค่ประมาณ1.8 ล้าน นะครับ 1,850,000 คัน แต่ที่เห็นในรูปนี่ก็คือ
ที่ ค่ะ
PCX ใหม่นะครับ
เนี่ยเหรอคุณ
ใช่ใช่ใช่ก็จริงๆก็คือโครงเดิมยังไม่ได้ถือเป็น model change อะไรก็ปรับนิดปรับหน่อยนะครับมี
ค่ะ
PCX 150 เลขรุ่นเป็นตัว
MSX
ใช่เป็น MSX ตัวเล็ก
125
ครับ
เนี่ยดิฉันกำลังจับโบชัวอยู่เนี่ย MSX 125 นะคะ ตัวเล็กๆนะคุณเนาะ
พวก MSX เนี่ยเขาเรียกอะไร Mini Street
เนี่ยเนี่ย
เนี่ยตัวเล็กๆแบบเนี้ย
เนี่ย เนี่ย
พอวัยรุ่นก็ขับกันเยอะพวกรถเล็กๆแบบเนี้ย
วัยรุ่นน่ะ
เริ่มจากคาวาซากิอะเคสอา
ฮะ แพงไหมคุณคันหนึ่งอะ
ไม่แพงไม่แพงไม่แพงคันนี้ไม่ ถึงแพงไม่แพงนี่มันแล้วแต่คนจะพูด
อ่ะ อ่ะกี่หมื่นกี่หมื่นประมาณ
MSX นี่ผมว่าอยู่แถวแถว60,000 70,000เนี่ยครับจริงๆ
อ๋อเนี่ยนะเนี่ยนะ
แต่ว่าแพงก็แพง
ก็แพงนะคุณนะ แต่ว่าก็แล้วแต่ความชื่นชอบของแต่ละคนไง อ่ะก็ถือว่าเป็น mini street bike นะคะ ก็
ปรับนิดหน่อยครับปรับพวก
ถือว่าเป็นทยอยส่งตลาดลงสู่ตลาดแหละตลอดล่ะ
อันนี้เป็นปรับย่อยครับปรับลายล้อแม็กปรับสีปรับออปชั่นครับ
นี่มีรุ่นกันดั้มด้วยนะคุณมีนี่หุ่นยนต์
อ๋อคันนี้เหรอ
เห็นไหมล่ะไม่ธรรมดานะ
ก็รถวัยรุ่นไง เด็กๆซื้อกันอ่ะ
คุณจะไม่เข้าใจอ่ะเนาะ
ไม่เข้าใจไม่ค่อยเข้าใจ
มันผ่านจุดนั้นมาแล้วอ่ะ
ควักตังค์70,000ซื้อรถคันแค่เนี้ย
นี่ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
โอ้โอ้สวยสวยสวย
เฮ้ยเดี๋ยวฉันชอบนะ มันใช่ว่ามันต้องเป็นความใฝ่ฝันของเด็กหนุ่มอ่ะเด็กแบบ
ยุคคุณนะสิทันกันดั้มผมทำไม่
Limited Edition
ผมไม่ทันแล้วอะไรคือกันดั้มเหรอคุณ คุณนะสิทัน
ตลกละ
ผม เกิดมาก็เจอเซเลอร์มูนอะไรเงี้ยครับ
ขอโทษนะดิฉันเกิดมาเจอวันพีซ
วันพี่โอไอโจรสลัดอะ
โทษจริงๆแหมอย่ามาเหอะอ่ะ
กันดั้มคุณอะไรทันกันดั้มผมไม่ทัน ก็คันละเกือบ70,000อ่ะก็ไม่ใช่พูดถูกก็ไม่ได้นะ
เอ้ยแต่มันต้องคนชอบจริงๆนะ
อืม
มันก็จะแบบว่าเป็น limited edition นะคะแต่ว่ามันก็สวยดีนะคะน่าสนใจเลยทีเดียวแต่ว่ายังไงก็ตามก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแผนการตลาดของทางด้าน
กับ
AP Honda แหละเพราะว่าเดี๋ยวเขาก็จะมีอีกหลากหลายรุ่นที่จะพร้อมเปิดมาเรื่อยๆรวมไปถึงแบบธรรมดาธรรมดาด้วยนะ
ก็ดูดิตลาดรวมปีนี้คาดจะขาย1,800,000 คันอย่างที่คุณบอกอะแล้วตัวเองจะเอา 1.4 ล้าน
1,850,000 บาทจะ1.4 ล้าน
ผมเป็นค่ายอื่นผม
โคตรเซ็งอ่ะ
ทำยังไงจะทำยังไง แล้วก็เงียบอยู่นะครับค่ายเบอร์2เบอร์3นี่ก็ยังเงียบ
ก็เงียบๆนะก็สู้อะไรเขาไม่ได้เพราะเขามาแรงจริงเขาเยอะจริงๆนะ
ใช่ เอากันดั้มมาเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยคิดดูมีรุ่นกันดั้มอีก
อ่ะอย่างไรก็ตามใครสนใจก็เข้าไปดู www นะ aphonda.co.th นะคะเขาก็มีรายละเอียดทุกอย่างนะอยู่ในนั้นเรียบร้อยแล้วรวมไปถึงเสมือนเป็นสมาคมกลุ่มย่อยมีอะไรเขาก็จะคุยแลกเปลี่ยนกันในนั้นได้เลยนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบมอเตอร์ไซค์
ครับ
เดี๋ยวช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้ายังคงอยู่กันที่เรื่องของมอเตอร์ไซค์ค่ะแต่ว่าทีนี้เนี่ยเป็นมอเตอร์ไซค์แบบว่ารุ่นใหญ่แล้วคือเงินต้องเหลือเยอะ
มาก
มากนะไม่งั้นซื้อไม่ได้
แต่ จากนี้ไปถ้าฟัง คุณเคนสเวนสันเนี่ยนะตัวเจ้าของเนี่ยจริงก็ลูกเจ้าของนะก็เจ้าของอะไรนะ
ค่ะ ไม่เป็นอะไรกับสันสันด้วย
เป็นผมเหรอไม่รู้เขาเป็นตระกูลฝรั่งอะคุณนามสกุล
ฝรั่งไม่เป็นไร
เหมือนกันหมดแหละ
ไม่เป็นไร
แต่ลุงเขาอาจจะทำก็ได้นะไอ้ผมร่วงอะไรใช่ไหม
แต่ต้นตระกูลฉันยังนามสกุลโรบินสันเลยไม่ได้เกี่ยวอะไรกับแบรนด์เขาเหมือนกัน
เออ ก็เอาไปไหนแล้วเนี่ย
อ่ะ เอาสเวนสันไงเดี๋ยวจะมาคุยกันกับคุณเนี่ยแหละคุณสเวนสันเนี่ยแหละว่าจะเป็นยังไง
เรื่องปลูกผมเหรอ
ไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับรถของ Harley Davidson นะคะว่าเป็นยังไงเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเจอกันช่วงนี้พักก่อนสักครู่เดียวค่ะ
ฮาเล่